เอ่อวันนี้ผมมาแจ้งความเพราะว่ามีเพจชื่อว่ากูมาแล้วกล่าวหาว่าผมโกง เงินเอาไปให้ภรรยา แล้วก็มีการโพสต์บ้านเลขที่ของผม โพสต์รูปเอ่อโพสต์รูปภาพหน้าบ้านผมแล้วก็ให้พิกัด บ้านภรรยาผม
อืม
ซึ่งผมก็ คือเขาเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำครับ
อืม
อืม
สิ่งที่ความสร้างความเสียหายให้กับเราคือยังไงบ้าง
เออ
ความไม่ปลอดภัย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ทางทนายเขาพูดแทนผมนะครับเพราะว่า
อืม
มันอาจจะเสียรูปคดีครับ
อืม
เข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
เข้าใจ
การที่ว่าเอาบ้านเลขที่ของเรา เอารูปภาพบ้านของเรานะคะ แล้วก็ รูปรถยนต์ป้ายทะเบียนของเราไปลงในคอมพิวเตอร์อย่างนี้ มันก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็โพสต์ชี้เฉพาะเจาะจงระบุบ้านเลขที่อย่างนี้ มันมีผลต่อความไม่ปลอดภัยค่ะ
อืม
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 สิ่งที่เราอยากดำเนินคดีกับเขาคือยังไงบ้างคะ
สิ่งที่เราต้องการดำเนินคดีกับเขาก็คือตามหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพจกูมาแล้วเนี่ยค่ะ มาลงโทษค่ะ
ในข้อหาอะไรบ้างอะครับผม
ในข้อหาที่การโพสต์รูปภาพเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนข้อความที่หาว่าโกงอย่างนี้ มันจะหมายถึงว่าเราเป็นคนประพฤติไม่ดี มันจะทำให้เราเสียชื่อเสียง มันเป็นความผิดหมิ่นประมาทค่ะ แล้วก็การโพสต์ลงไปในคอมพิวเตอร์ มันจะเป็นการผิด เอ่อ ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะ
ตัวทางเพจจะมีการติดต่อมาพูดคุยบ้างยังครับ
ก็คือ
ทางเพจตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้
หลังจากที่เราชี้แจงแถลงออกไป เขาก็ได้ลบออกไปเลยค่ะ
คือปิดไป
ปิดไปแล้วค่ะ
อืม อืม
แต่อย่าคิดว่าปิดไปแล้วจะตามหาตัวไม่ได้นะคะ ยังไงคนร้ายก็ต้องได้รับการลงโทษแน่นอนค่ะ
ก็คือสองข้อหาใช่ไหมครับผม
สองข้อหาค่ะ
ในส่วนของกวินนะครับพอข่าวมันออกไปแล้วมันส่งกระทบส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตเรายังไงบ้างกับเราและภรรยาครับ
จริงๆตอนนี้ผมเป็นแค่เป็นห่วงปุ้ยครับ
อืม
อืม
นอกเหนือจากนั้นคือไม่ไม่สำคัญเลยครับในชีวิตผม
ครับ
ใช่ครับลูกกับ กับภรรยาผมคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ
อืม
ตัวปุ้ยแบบ panic ขนาดไหนอะครับปวิน
ไม่แพนิคครับ
อืม
เราโตกันแล้วครับใช่เราต้องใช้ความยุติธรรมครับ
อืม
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 มีใครไปคุกคามที่บ้านบ้างไหมคะหลังจากบ้านเลขที่หลุดออกไป
จริง
ณ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ๆอืม
เรื่องโพสต์ข้อความที่เขากล่าวหาเราเราอยากจะชี้แจงให้สังคมรับทราบหน่อยไหมคะ
อืม
เอ่อลูกความไม่ได้กระทำความผิดดังที่พูดค่ะ ข้อความที่พูดออกไปทั้งหมดเป็นข้อความเท็จค่ะ
อื
อืม
ม
เราจะเอาผิดแบบเรียกค่าเสียหายยังไงบ้างไหมคะ
ทุกวิถีทางจนถึงที่สุดค่ะ
อืม
อืมอืม
กวินอยากบอกอะไรคู่กรณีหน่อยไหมคะ
ไม่มีครับผมไม่อยากพูดอะไรแล้วครับ
อืม
คือไม่
เพราะว่าจริงๆผมชี้แจงไปทาง Facebook เรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนครับ
โกรธโกรธกับสิ่งที่เขาโพสต์กล่าวหาเราไหมคะ
ไม่โกรธครับ
อืม
ใช่ ผมกลับไปที่ในสิ่งที่ผมบอกก็คือมันไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าภรรยาผมกับลูกผมแล้วครับ
อืมจริงๆเราแอบสงสัยใครไหมคะ
อืม นี่ก็ลองพิจารณาดูกันเองด้วยแล้วกันครับ
อืม
อย่างมันมีหนึ่งบุคคลที่เข้ามาเป็น
ไม่
มีที่ปล่อยข่าวเราออกมาเรารู้สึกยังไงกับตรงนั้น
ใครครับเราก็ยังไม่รู้อะค่ะ
อืม
อืม
คือจะเอาเรื่องคนนั้นด้วยไหมครับที่เหมือนเขาให้ข้อมูลทางเพจอะไรต่าง
เขาให้ข้อคนที่ให้ข้อมูลคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเราดำเนินการดีทั้งหมดเลยค่ะแม้ว่าจะไม่ได้โพสต์เองก็เป็นคนสมรู้ร่วมคิดค่ะ
ๆอืม
อืมตอนนี้รวบรวมได้ประมาณกี่คนกี่รายชื่อ
ครบครบครบเลยค่ะรายชื่ออยู่ทั้งหมดในนี้แล้วค่ะ
ประมาณกี่คนคะ
ซึ่งบุคคลที่กระทำไม่ใช่คนเดียวค่ะ
อืม เป็นกลุ่ม
กลุ่ม
หลายๆบุคคล
เป็นหลายบุคคลค่ะเราบอกได้แค่นี้
แสดงว่าเราก็คิดว่ามันเป็นกระบวนการ
อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นกระบวนการไหมแต่โพสต์ออกมาถี่ขนาดนี้คือเขาจงใจค่ะ
เออ
ต้องคิดว่าเขาต้องการ discredit อะไรกวินไหมคะ
อืม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขาต้องการอะไรจริง
อืม ไม่ทราบว่าเขาต้องการอะไรค่ะ
อืม อย่างอย่างล่าสุดมีมีบุคคลหนึ่งที่ประกาศท้าเราว่าไปเจอในรายการดังรายการหนึ่งอะไรเงี้ยเราว่ายังไงบ้าง
ค่ะในในส่วนตรงนี้ที่ที่เห็นว่าประกาศโพสต์ประกาศท้าทายตรงนั้นคิดคิดว่าไม่ตรงจุดสักเท่าไหร่
อืม อืม
เอ่อมันจะไม่ทำให้ข้อยุติข้อพิพาทมันจบ การไปออกโหนกระแสอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่าต้องการกระแสอะค่ะ
อืม อืม
มันไม่ได้ทำว่าคุณต้องการอะไรแล้วเราก็ไม่ได้ระบุชื่อเขาทางเพจกูมาแล้วเนี่ยค่ะเขาโพสต์ชี้เฉพาะเจาะจงถึงลูกความของทนายแล้วก็อยู่ดีๆมีบุคคลหนึ่งร้อนตัวออกมาโพสต์ว่าเอาท้าไปออกรายการโหนกระแสทั้งที่ที่ ทางทางที่เพจกูมาแล้วไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย
ใช่เลย
ยกเว้นคุณกวินค่ะ
อืม
อืม
นะคะ
อืม มีอะไรอยากจะชี้แจงกับสังคมเพิ่มเติมไหมครับกวิน
ๆไม่มีครับ
อืม
ผมผมชี้แจงไปหมดแล้วใน
อืม
Facebook ครับ
อืมตั้งใจจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดสำหรับเรา
ใช่ค่ะ
ก็ตามตามที่ผมมาวันนี้ครับที่ผมมาชี้แจง
อืม
ครับ
ที่กวินชี้แจงว่าใน Facebook ว่าไอ้เรื่องของเพื่อนร่วมวงการตอนเราได้มีการแบ่งส่วนตรงนั้นไปแล้วอ่ะเขาจะมาเป็นพยานให้เราด้วยไหมครับ
เออเรื่องพวกนี้ผมต้องเก็บเป็นหลักฐานเอาไปขึ้นเอ่อความยุติธรรมอะครับขึ้นศาลผมไม่สามารถเอามาพูดได้ครับหรือว่าเอามาเผยแพร่ได้ครับ
อืม
อืม
ใช่ตอนนี้ผมเก็บหลักฐานค่อนข้างครบแล้วครับ
อืม
ครับผม
จริงๆเรามีข้อพิพาทกับคนที่มาท้าทายเราไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ก็ยืนยันว่าสิ่งที่เขาโพสต์มาเราไม่ได้ทำตามที่เขาโพสต์
ไม่ได้ทำค่ะ ทุกอย่างมีเอกสารมีหลักฐานครบค่ะ
อืมอืม
ในส่วนคอมเมนต์ที่มาสนับสนุนนะครับ ที่เหมือนว่าเชื่อไปแล้วว่าเราทำแบบนั้น
เราจะฟ้องคอมเมนต์ตรงนั้นด้วยไหมครับผม
ตรงนั้นเดี๋ยวพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าเอ่อเป็นข้อความที่ทำให้ลูกความของเสียหายผมก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีค่ะ
แสดงว่านี้สรุปก็คือวันนี้มาฟ้องแค่เพจนั้นเพจเดียวก่อน
ใช่ค่ะ